เฮ้อไม่ว่าจะกินยังไง
反正不管我怎么吃，最后长的
สุดท้ายก็อ้วนขึ้น ก็เป็นเพราะเธอหลินอี้หยาง
哎，大家把手头都停下，过来一下。
อาทุกคนหยุดงานที่ทำอยู่ก่อน มาที่นี่หน่อย
公司服装设计部出了新款，
แผนกออกแบบเสื้อผ้าของบริษัทมีแบบใหม่ออกมา
让咱们把它试衣服。
ให้เราช่วยลองเสื้อผ้าหน่อย
胖丫呢？
พุงยาอยู่ไหนทำไมเธอไม่อยู่
王总，
หวังจงเธอเป็นสิวที่หน้า
他眼睛长痘了，去医院。
ไปโรงพยาบาลแล้ว
算了，
ช่างเถอะ
反正这些衣服他也穿不上。
ยังไงเธอก็ใส่เสื้อผ้าเหล่านี้ไม่ได้อยู่ดี
这里
ที่นี่มีชุดราตรีเหมือนกันสองชุด
有两件一样的礼服，林依然和林潇潇，
หลินอี้หยานและหลินเสี่ยวเสี่ยว
你俩试试，
พวกเธอลองใส่ดู ใครใส่ได้พอดีก็รับหน้าที่เป็นหัวหน้าโปรเจกต์
谁合适就潇潇骨架又小，又是吃不胖，
เสี่ยวเสี่ยวโครงร่างเล็ก ยังเป็นคนที่กินไม่อ้วน
不像某些人吃胖
ไม่เหมือนบางคนที่ผอมเพราะอดอาหาร
潇潇穿
เสี่ยวเสี่ยวใส่แล้วต้องดูมีเสน่ห์แน่
对呀，
ใช่แล้วเสี่ยวเสี่ยวเหมาะสมกว่าแน่นอน
肯定是潇潇更合适。
ระบบการแลกเปลี่ยนฉันอยากแลกเปลี่ยนร่างกายกับคนที่ดื่มชานมของฉัน การแลกเปลี่ยนร่างกาย
交换已完成。
เซียวเซียว เธอเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ได้ยังไง อะ ทำไมฉันถึงกลายเป็นแบบนี้
潇潇，你吃这些高油高糖的食物
เซียวเซียว เธอกินอาหารที่มีไขมันสูงและน้ำตาลสูงพวกนี้
很容易爆痘的。
มันง่ายที่จะเป็นสิว
你吃的时候就没有想过自己会变胖吗？
ตอนที่คุณกิน ไม่เคยคิดเลยหรือว่าตัวเองจะอ้วนขึ้นไหม
我怎么可能会变胖？
ฉันจะอ้วนได้ยังไง หลินอี้หยาน
为什么你没有变胖？
ทำไมคุณถึงไม่อ้วน ทำไมฉันต้องอ้วน ฉันชัดเจนว่า ไม่ได้ ไม่สามารถเปิดเผยการมีอยู่ของระบบได้
我早就跟你说过不要乱吃东西，你该不会认为你吃的这些肉会由别人来承受？
ฉันบอกคุณไปนานแล้ว อย่ากินของมั่วซั่ว คุณคงไม่คิดว่า เนื้อที่คุณกิน จะต้องให้คนอื่นรับผิดชอบใช่ไหม มันมหัศจรรย์มากมันมหัศจรรย์มาก
太神奇了，太神奇了！
เอ้นี่คือพื้นที่สำนักงาน ห้ามบุคคลภายนอกเข้ามา ทำไมคุณถึงไม่จำฉันได้
认识我了，我是胖丫呀。
ฉันคือพุงหยานะ คุณคือพุงหยา
你是胖丫？你什么时候这么瘦了？
คุณผอมลงเมื่อไหร่ อี้หยานคุณมาดูหน้าฉันเร็ว
是不是痘痘都没有了？
สิวหายไปหมดแล้วใช่ไหม
你再看看我的身材，
คุณมาดูรูปร่างของฉันอีกที
是不是变好了？
ดีขึ้นใช่ไหม
胖丫，
พุงหยาทำไมคุณถึงผอมลงขนาดนี้
你现在怎么这么瘦了？
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
这是今天突然的，
คือวันนี้มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน
脸上的痘痘都不见了，
สิวบนหน้าฉันหายไปหมดแล้ว
我肚子也没了。
ท้องฉันก็หายไปแล้ว
你是
ต้องเป็นพระเจ้าที่ได้ยิน ได้ยินความปรารถนาของฉัน เปลี่ยนให้ฉันมีรูปร่างที่ดีขึ้น
给我换副好身材。你，
หลินอี้หยานวันนั้นฉันให้ชานมกับเธอ เธอดื่มหมดหรือยัง
你到底有没有喝完？我忙着我过敏，
ฉันแพ้มะม่วง ดังนั้นฉันจึงไม่ได้ดื่มชาแมวนั้น
所以那杯奶茶我没有喝。
แต่โชคดีที่พุงหยาช่วยฉันดื่มหมด
但是还好，胖丫帮我喝完了，没有浪费。
ไม่ได้ทำให้ความตั้งใจของเธอสูญเปล่า เธอ เธอให้ชานมกับพุงหยาแล้ว
你把奶茶给胖丫了。怎么，
ทำไม ชาแมวนั้นมีปัญหาเหรือ
那杯奶茶有问题吗？
เธอ หลินเสี่ยวเสี่ยว ชานมแค่เริ่มต้น เธออยากแย่งอาชีพของฉันเหรอ สถานะลูกสาวคนรวยของฉัน ก็ต้องดูเธอด้วย ว่ามีชีวิตอยู่หรือเปล่า กินได้หรือไม่ เสี่ยวเสี่ยวเธอกลับมาแล้ว ใช่แล้วเสี่ยวเสี่ยว เธอขอลาหยุดหนึ่งเดือนแบบกระทันหัน ไม่ได้บอกใครเลย พวกเรา ทุกคนยังคิดว่าเธอไปลดน้ำหนัก ไม่ต้องทำงานก็ดีจริงๆ การเปลี่ยนแปลงใหญ่จริงๆ หลินอี้หยาน ทั้งหมดเป็นความผิดของเธอที่ให้ชานมกับพุงยา ทำให้ฉันต้องไปทำความงาม และทำการดูดไขมัน เป็นหนี้ก้อนโต หลินอี้หยาน ฉันจะให้เธอชดใช้เป็นสองเท่า ที่ทำงานคุยเล่นอะไรกันอยู่ ลู่จิ้นเนียนหัวหน้าฝ่ายร่วมงานในโปรเจกต์สัปดาห์หน้า จะมาที่นี่ด้วยตัวเอง ทุกคนรีบเสนอแผนกันเถอะ หลินอี้หยาน เธอเป็นคนแรกในแผนกธุรกิจของเรา ต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำให้ดี ได้เลยเข้าหวังจง นี่มันเป็นทายาทของกลุ่มบริษัทหยุนไห่ได้ยังไง ลู่จิ้นเนียน คู่มั่นของหลินอี้หยาน หลินอี้หยาน
凭什么
อะไรทำให้เธอสวย และรวยได้ขนาดนี้ และยังมีคู่มั่นที่เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ ฉันจะค่อยๆทำไปทีละขั้น แย่งทุกอย่างของเธอมาทั้งหมด จิ้นเนียน หลินเสี่ยวเสี่ยว ชาติที่แล้ว เธอแย่งสถานะลูกสาวประธานบริษัทของฉันไป ยังรู้สึกว่ายังไม่พอ ยังแย่งความรู้สึกของจิ้นเนียนต่อฉันไปอีก ชาตินี้ ฉันจะไม่ทำผิดซ้ำรอยเดิมแน่นอน
依然，
อี้หยาน
看，
ดูสิว่าฉันไปเที่ยวที่ไหน
出去旅游，给你带了什么礼物？
ฉันเอาของขวัญอะไรมาให้เธอ
潇潇，
เสี่ยวเสี่ยวเธอให้ของขวัญฉันมากมายขนาดนี้
你送我那么多礼物，不知道的
ไม่รู้เลย
还以为你有事要求我。
ยังคิดว่าเธอมีเรื่องอะไรให้ฉันช่วยอยู่ นี่ นี่มันเป็นไปไม่ได้เลย
我只是把你当我的闺蜜。
ฉันแค่ถือว่าเธอเป็นเพื่อนสนิทของฉัน นี่
林依然，
หลินอี้หยานเธอทำอะไรนะ
公司的脸
ทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียงหมดเลย
丢尽。
นี่ไม่ใช่แผนของฉัน
这不是我的方案。
ยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอ
这可是你亲手给我的，
นี่คือสิ่งที่เธอให้ฉันด้วยมือของเธอเอง
不是你，那是谁？
ถ้าไม่ใช่เธอแล้วใครล่ะ
上一世，
หลินเสี่ยวเสี่ยวเปลี่ยนผลงานของฉันไป
林潇潇换走了我的工作成
ฉันเคยคิดว่าเป็น
自身能力
ปัญหามาจากความสามารถของตัวเอง
更加
ทำงานอย่างเต็มที่มากขึ้น ผลลัพธ์กลับยิ่งทำผิดมากขึ้น สุดท้ายก็ไม่กล้าไปที่บริษัทเลย
如今
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เธอจะได้รับผลกรรมแล้ว น่ารักจัง
可爱呀，谢谢你，
ขอบคุณนะเสี่ยวเสี่ยว
这是我特意为你挑选
นี่คือสิ่งที่ฉันเลือกมาเพื่อเธอโดยเฉพาะ
的，出手来，你接下来的项目
คางคกเฝ้าทรัพย์ โครงการถัดไปของเธอ
一定会顺顺利利。
จะต้องราบรื่นแน่นอน หลินอี้หยานฉันเห็นเธอทำงานล่วงเวลาเพื่อโครงการจนดึกทุกวัน คงจะลำบากมากใช่ไหม ทำงานล่วงหน้าหน้าหัวหน้าอยู่ทุกวัน ก็ไม่รู้ว่าใครจะตายเพราะความเครียด เสี่ยวเสี่ยวไม่เคยทำงานล่วงเวลาเลย ยังทำแผนโครงการเสร็จได้เหมือนเดิม ตามที่ฉันเห็นนะ มีแต่คนที่ทำงานไม่เต็มที่ คนที่ขี้เกียจถึงจะทำงานล่วงเวลาเพื่อชดเชย หลินอี้หยาน ไม่คิดใช่ไหม แผนดีที่เธอทำจนดึก กลับกลายเป็นทำชุดวิวาห์ให้ฉัน หลินเสี่ยวเสี่ยว หวังว่าคุณจะได้เห็นแผนในภายหลัง ยังหัวเราะออกมาได้อีก ลู่จง เชิญทางนี้ ฉันรักเสี่ยวเสี่ยวมาตั้งแต่ต้นจนจบ เธอคือคู่หมั่นของฉัน และคุณเป็นแค่คนที่รบกวนไม่เลิก ขยะ ไม่เอา ชาติที่แล้ว หลินเสี่ยวเสี่ยวได้แลกเปลี่ยน ความรู้สึกของจิ้นเนียนต่อฉัน ในชาตินี้หลินเสี่ยวเสี่ยว ฉันจะคืนความเจ็บปวดที่คุณให้ฉัน คืนให้คุณทั้งหมด นี่คือคู่หมั่นของหลินอี้หยาน ลู่จง ฮึ หลินอี้หยานแค่มีระบบของฉัน ทุกอย่างของคุณก็เป็นของฉันแล้ว ทุกคนเตรียมแผนกันเสร็จแล้วใช่ไหม ใครจะมาเป็นคนแรก อี้หยาน ฉันจะดูแผนของคุณ เตรียมมานานขนาดนี้ ไม่ คุณมาเป็นคนแรกให้เราหน่อยเถอะ ระบบ หลินอี้หยานรับเหรียญทองของฉัน ฉันต้องการแลกเปลี่ยนแผนกับหลินอี้หยาน การแลกเปลี่ยนเสร็จสิ้นแล้ว หวังจง แผนของฉันมีปัญหานิดหน่อย หรือว่าให้ทุกคนมาเป็นคนแรกกันเถอะ แน่นอนว่าครั้งที่แล้วเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หลินอี้หยาน เห็นแผนที่คุณทำอย่างตั้งใจ กลายเป็นเอกสารว่างเปล่า อารมณ์เป็นยังไงบ้างครับ บางคนเนี่ยทำงานล่วงเวลาทุกวัน เวลาทำงานยาวนานกว่าชั่วโมงทำงานปกติ เอ๊ะถามถึงผลลัพธ์ ก็ไม่ใช่อะไรเลย หลินอี้หยาน คุณไม่ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรแล้วมาทำเป็น หวังจง ถ้าอี้หยานไม่ยอมเป็นคนแรก งั้นให้ฉันเป็นคนแรก ทุกคนดูนี่คือแผนของฉัน
这就是我的方案。
ไม่ผิดหวังเลยที่เป็นแผนของหลินอี้หยาน แม้แต่ลู่จิ้นเนียนยังตกใจ แต่ก็ยังถือว่าคุ้มสำหรับฉัน นี่คือสิ่งที่คุณทำ ใช่ครับหวังจง จริงๆแล้วแผนของฉัน ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ ยังมีพื้นที่ให้พัฒนาอีกมาก โง่จริงๆ ถ้ายังไม่สมบูรณ์ก็กลับไปทำใหม่ เอาของชิ้นนี้ไปให้ใครดู อะไรนะ อยากรู้เรื่องราวเป็นอย่างไรต้องฟังเสียงสะท้อน กิจกรรมชื่อดัง อยากรู้เรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร ต้องรอฟังการชำระเงินแล้วค่อยแยกแยะ เฮ้อไม่ว่าจะกินยังไง
反正不管我怎么吃，
สุดท้ายก็อ้วนขึ้น ก็เป็นเพราะเธอหลินอี้หยาน อะทุกคนหยุดงานที่ทำอยู่ก่อน มาที่นี่หน่อย แผนกออกแบบเสื้อผ้าของบริษัทมีแบบใหม่ออกมา ให้เราช่วยลองเสื้อผ้าหน่อย พุงยาอยู่ไหนทำไมเธอไม่อยู่ หวังจงเธอเป็นสิวที่หน้า ไปโรงพยาบาลแล้ว ช่างเถอะ ยังไงเธอก็ใส่เสื้อผ้าเหล่านี้ไม่ได้อยู่ดี ที่นี่มีชุดราตรีเหมือนกันสองชุด หลินอี้หยานและหลินเสี่ยวเสี่ยว พวกเธอลองใส่ดู ใครใส่ได้พอดีก็รับหน้าที่เป็นหัวหน้าโปรเจกต์ เสี่ยวเสี่ยวโครงร่างเล็ก ยังเป็นคนที่กินไม่อ้วน ไม่เหมือนบางคนที่ผอมเพราะอดอาหาร เสี่ยวเสี่ยวใส่แล้วต้องดูมีเสน่ห์แน่ ใช่แล้วเสี่ยวเสี่ยวเหมาะสมกว่าแน่นอน